อร่อยลับๆกับอะไรๆก็ป๊อปเดี๋ยวไปดูกันครับผม
กับอะไรอะไรก็ป๊อปอ่า
วันนี้อยู่ในซอยข้างๆศาลเจ้านะครับ มาร้านป้าอ่อนนะครับ
เขาเรียกซอยก๊วน
ซอยก๊วนเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ครับผม
เมื่อกี้ขับมาเนี่ย เราเข้าตัวเมืองมาเราก็ไม่คิดว่าซอยแบบตีบๆขนาดเนี้ยมันจะเข้ามาได้แล้วก็มีที่จอด
อารมณ์เข้าไปเหมือนคล้ายๆแบบพวกพระพาชัยอะไรอย่างนี้เลยนะ
นึกออกปะ
เออต้องเป็นแหล่งแหล่งแหล่งชาวจีน
แล้วแบบ คุณ เขาบอกว่าป้าเนี่ยขายมานานแล้วแล้วก็ป้าผัดเองด้วย
ครับเอ
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยมันคุ้นเหมือนที่เราไปกินที่ประหยัดไหม
ใช่ถูกต้องเนี่ยเป็นเมนูแกงป่า
อ่าแต่มันทำเป็นแกงป่า
เอ่อหรือบางทีก็เอาไปทอดกระเทียมไงเราก็จะกินทั้งทั้งไอ้นี่ได้เลยทั้งกระดูกเพราะว่ากระดูกมันอ่อน
ซอย พัทยาเหนือครับนาเกลือแล้ว
อ๋ออ๋อนั่นคือพัทยาเหนือโอเค
ใช่ใช่ซึ่งในซอยเนี้ยมันจะมีลานจอดรถอยู่นี่ ตรงนี้มันจะเขียน
นี่ไปหานาเกลืออีกนะฮะ
อ่าตรงนี้มันจะเขียนป้ายว่าจอดรถห้าสิบบาท พี่ก็ขับเข้าไป ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่รกร้างแต่เขาว่าเป็นลานจอดรถให้เราซึ่งเราจอดรถเสร็จใช่ป่ะมันก็จะมีบันไดให้เราเดินข้างล่างตรงเนี้ย
โอ้ยนี่หน้าหาดเลยนะเนี่ย
นี่ใช่แล้วตรงเนี้ยมันจะมีซาซิมิหาดลับนาเกลือสิบแปด
อ๋อ
แต่ถ้าไปเช้าจะมีปลาปลาทะเลที่เป็นซาซิมิ มีชาวประมงเขาจะมาจอดเรือตรงนี้แต่ถ้าเป็นตอนใกล้พระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งถ้าเป็นตอนเย็นพระอาทิตย์ตกวิวพระอาทิตย์ตกจะสวยมากเพราะพระอาทิตย์จะตกฝั่งนู้นพอดี
อ๋อ โอเค
คุณดูไอ้ไส้ข้างในเนี่ย
อ่า
แกะออกมาเนี่ยระเบิดแล้วเป็นปูนะไม่มีแบบแป้งเปิ้งอะไรคุณลืมภาพห้อยจอที่คุณเคยกินไปได้เลยนะ
สุดยอด
คุณเจอห้อยจอที่นี่เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าอัดแน่น โดนไปเท่าไหร่ครับค่าหอยจอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ซื้อหอยจอที่พันกว่าเลยอ่ะ อ่าต้องบอกว่าเป็นพันกว่าที่คุ้มค่าแน่นอน
มุ่งสู่แสน subscribe PlayfulRide ชวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา และชวนเพื่อนเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา